กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีมีน โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักและก็สุขภาพนะ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอ่ะก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะมาเริ่มต้นดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีมีนในเดือนนี้ตัวคุณอ่ะจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เห็นถึงความหวังที่ดีในอนาคตของตัวคุณเองนะ เพราะว่าคุณอ่ะได้พบกับสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นคนรักหุ้นส่วนหรือแม้แต่งานที่ดีก็ตามอ่ะ โดยสิ่งเหล่านั้นอ่ะต่างก็มีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับตัวคุณอ่ะ ทำให้คุณมีความสุขสบายใจในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆ ปราศจากความคิดคิดกังวลในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ โดยพื้นฐานของคุณเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดชัดเจน มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยอะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเขาต่างก็มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวคุณนะ ก็เลยคอยหยิบยื่นมอบโอกาสทางการเงินความมั่นคงที่ดีให้กับคุณนะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องคอยดูแลให้การช่วยเหลือให้กับบริวารหรือคนรอบตัวมันเป็นอย่างดีด้วยนะครับ และอนาคตที่ถึงเนี่ยคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะ ซึ่งต้องทำกับมันอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมอ่ะ อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางกฎหมาย ซึ่งคุณควรจะมีความเด็ดขาดนะ แล้วก็ไม่ลอมชอกับสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ถูกต้องต่างๆเหล่านั้นน่ะ โดยขับไล่ปัญหาที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ หรือบางทีนะคุณอาจจะต้องยอมแพ้ยอมถอยลงมาบ้างนะ ถ้าหากว่ามันจำเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของคุณแล้วก็สังคมคนรอบตัวต่างก็มีความทุ่มเทร่วมใจในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆกันเป็นอย่างดีนะ มีความพร้อมที่จะหันหน้ามาพูดคุยหาทางออก แก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงมีความคิดที่จะริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณน่ะจะมีความมั่นคงที่ดีขึ้นทั้งกับตัวคุณเองแล้วก็บริวารคนรอบตัวคนรอบข้างของคุณนะ เนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นอ่ะมันก็เกิดขึ้นจากตัวคุณเองเนี่ยแหละที่มีความเด็ดขาดชัดเจนมีความเป็นผู้นำทำสิ่งต่างๆบนพื้นฐานความถูกต้องนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยก็ถือว่าดูดีมากเลยนะใบแรกเป็นไพ่เจ็ดถ้วยคุณก็มีความคิดฝันมีเป้าหมายที่คุณต้องการที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะทางด้านการงานเนี่ยหรือบางทีคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆให้คุณได้มองแล้วก็ได้ตัดสินใจเลือกว่าจะเดินหน้าไปสู่สิ่งไหนดีอ่ะซึ่งทุกทางเนี่ยมันก็ล้วนจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างนั้นเลยอ่ะซึ่งเดือนนี้คุณอาจจะมีการเดินหน้าเดินทางไกลเพื่อไปเริ่มต้นกับโอกาสทางการงานใหม่ๆของคุณก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะนำพาความมั่นคงที่ดีทางด้านการเงินให้กับตัวคุณนะ แล้วไพ่สิบไม้เท้าบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกับใจคุณจริงๆนะแล้วคุณก็มั่นใจกับมันมากนะแต่ก็พร้อมที่จะทุ่มเททำกับมันให้ดีที่สุดนะครับเนี่ย ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็มาบอกให้คุณนะถามใจตัวเองว่าคุณต้องการทำสิ่งไหนและต้องการอะไรทางด้านการงานนะต้องมองย้อนไปที่ไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะมากหรือมีโปรเจกต์ในมือค่อนข้างเยอะที่จะสามารถเดินหน้าทำในสิ่งนั้นได้อ่ะแต่ว่าพอมันเยอะเกินไปอ่ะมันก็คงจะยากที่จะทำได้จริงอย่างที่คุณต้องการทั้งหมดนะ บางทีคุณอาจจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจเลือกเหมือนกันนะว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็คุณมีความสุขกับมันจริงๆอ่ะเนี่ยเลือกงานที่คุณต้องการจริงๆแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ Chariot นะดูเหมือนว่าคุณอาจจะต้องมีการเดินหน้าเดินทางหรือว่าต้องพยายามต่อสู้กับบางสิ่งอ่ะเพื่อที่จะดำเนินการทางด้านการเงินที่คุณต้องการนะ ไพ่สามเหรียญบอกว่าคุณอาจจะเดินหน้าไปพูดคุยติดต่อกับใครหลายๆคนอ่ะอาจจะมีการไปเจรจากับโปรเจกต์การงานการเงินใหม่ๆหรือว่าไปทำธุรกรรมอะไรกับคนอื่นซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางกฎหมายนะคุณอาจจะไปขออนุมัติกู้ยืมหรือว่าทำสัญญาอะไรทางด้านการเงินตรงนี้ ซึ่งผลตอบรับผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมันก็คงไม่เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะไพ่เจ็ดเหรียญบอกว่าคุณอาจจะต้องรอคอยในคำตอบในสิ่งที่คุณยื่นเรื่องเดินหน้าดำเนินการไปตรงจุดนี้แต่ดูแล้วมันก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีที่รออยู่นะที่คุณเห็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องราวดีๆทางด้านการเงินความมั่นคงที่ดีมาสู่คุณได้นะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความซาบซึ้งสำนึกบุญคุณนะ ตรงนี้ด้านการเงินนะคุณน่าจะได้รับโอกาสได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากใครบางคนนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณนะที่คุณควรจะคว้ามันมาแล้วก็ตั้งใจเดินหน้าทำกับมันให้ดีที่สุดในตรงจุดนี้นะครับมีคนมอบสิ่งดีๆให้คุณแล้วอ่ะคุณก็ต้องเลือกทำสิ่งดีๆทำในสิ่งที่มันถูกต้องเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักราศีมีนที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีความรักที่หวานชื่นมีความสุขกันสักเท่าไหร่นะแต่มันก็ไม่แย่มากนักอะ ใบแรกเป็นไพ่สิบดาบนะครับคุณจะรู้สึกผิดหวังเสียใจรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยในเดือนนี้อะ ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นไพ่หกเหรียญนะมันเป็นเรื่องของการให้แล้วก็เสียสละกับบางสิ่งบางอย่างลงไปทางความรักอะ เป็นการที่ต้องปล่อยให้ใครบางคนนะอาจจะเป็นคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้อะ ที่จะมีความเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเดินหน้าไปทำกับสิ่งต่างๆทางด้านการงานมากกว่านะครับ เนี่ยก็เลยเหมือนกับจะจริงจังกับชีวิตแล้วก็ทำตัวแข็งก้าวมากเกินไปทางด้านความรักอ่ะ ดูไม่ค่อยหวานชื่นกันมากอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็ลดอารมณ์ที่รุนแรงตรงนี้ไปบ้างก็ดีนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณน่ะคิดแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณเชื่อในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและต้องการน่ะ มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีมีสิ่งที่ผิดหวังเสียใจกันไปบ้างอ่ะแต่ดูแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายมากอ่ะที่จะไปทุ่มเทเดินหน้าจริงจังกับการใช้ชีวิตทำงานทำเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองกันล่ะ เนี่ยหากคุณก็คิดดีทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเหลวไหลทำสิ่งที่ผิดๆทางความรักเนี่ยก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในจุดนี้เอาไว้นะแล้วก็เดินหน้าทำกับมันต่อไปนะครับส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะที่ต้องอยู่ที่เดิมที่ต้องรอคอยในการกลับมาของคู่ตัวเองเนี่ยก็ขอให้เชื่อมั่นในความรักที่ดีของตัวเองกันเอาไว้นะ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ อืมหน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็ดีมากเลยนะเนี่ยจากหน้าไพ่ที่ออกมา มาได้เป็นไพ่อัศวินถ้วยอ่ะมันจะมีการเดินหน้ามาหยิบยื่นมอบความรักมอบความรู้สึกดีๆมอบความโรแมนติกให้กับกันนะคุณอาจจะไปชอบใครบางคนหรือมีคนมาชอบคุณก็ได้นะแถมการเข้ามาของความรักครั้งนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องของความมั่นคงเป็นความรักที่ดูน่าเชื่อถือแล้วก็มีความจริงจังอย่างมากอ่ะไม่มีความคิดที่จะปล่อยวางยอมแพ้กับรักครั้งนี้ง่ายๆนะครับ แถมยังมีการมาหยิบยื่นมอบการช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆให้แก่กันด้วยอ่ะบางทีนะคนที่เข้ามาครั้งนี้อาจจะมาแนวสายเปย์ก็ได้นะครับเนี่ย นอกจากจะมีความรักใคร่ที่หวานชื่นกันแล้วอ่ะยังมอบโอกาสดีๆทางด้านการเงินมาด้วยนะเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคำแนะนำจากไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการมีตัวแทนหรือผู้จัดการในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆนะ ตรงนี้ถ้าหากว่ามีใครบางคนเดินหน้ามามอบความรักที่ดีกับคุณน่ะแล้วคุณรู้สึกว่ามันดีเหลือเกินเหมือนกับจะดีเกินไปอย่างเงี้ยคุณอาจจะลองมีผู้ช่วยหรือใครบางคนที่เขาจะให้คำช่วยเหลือปรึกษาแล้วก็มาให้คำแนะนำกับคุณตรงจุดนี้บ้างก็ดีนะ หรือกลับกันนะถ้าหากว่าคุณไปชอบใครบางคนน่ะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากลำบากในการเดินหน้าทางความรักเนี่ยทั้งๆที่คุณก็ชอบเขามากอ่ะ คุณอาจจะเดินหน้าทางความสัมพันธ์โดยที่มีเพื่อนหรือว่าคนที่คุณไว้ใจอ่ะให้เขามาช่วยในการสานสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้เอาไว้บ้างก็ดีนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นการเดินหน้าทางความรักโดยที่เข้าทางเพื่อนของเขาหรือว่าทางครอบครัวของเขาก็ได้อ่ะ โอเคนะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างครับ อืมนะภายด้านสุขภาพเนี่ยดูแล้วคุณก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการทุ่มเททำงานที่มันหนักมากเกินไปนะซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียทางด้านสุขภาพให้กับคุณได้อะคุณควรจะหยุดพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวพักตัวพักใจจากเรื่องการงานตรงนี้ไปบ้างนะแล้วถ้าหากว่าจะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงานน่ะคุณอาจจะมีความวู่วามทำอะไรที่มันรวดเร็วมากเกินไปสักนิดนึงอะจนอาจจะเกิดความประมาทแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางได้อะก็ขอให้คุณอะทำอะไรให้มันช้าลงแล้วก็ไม่หักโหมมากเกินไปในเดือนนี้นะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีมีนนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆมีความสุขทางด้านการงานการเงินความรักในชีวิตนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ